สองเข้าไปดิ
เรื่องเองนะ
เตะ
กลับแล้วนะ
โอ้โหชด
คุณนี้มาสิอันนี้มาเป็นต่อ นะ
ไม่ได้แล้วเล็ก
ทีนี้
เอาเลยหนึ่งสองหนึ่งสองเข้าไปเลยเข้าไปเลยชกคุมเขาได้
ที่ไม่หย่อนอยู่แล้วน่ะ
หลักจิตชกคุมได้ลุกเลย
เตะเลย
ลุกไปเข้าไปเข้าไป ปัดนอกตอบโต้นึกอย่างนั้นตลอดพอช่วงเราปัดเอาตัวทุกตอบ ปัดอย่างนั้นแล้วหมุนเวียนหมุนเต้นต่อเต้นต่อ
สมจริงสมจริงนอนเลย
เต้นต่อ
หน้าด้วยไหมคะ
อะไรนะ
ซ้ายขวาขวาซ้ายว่าไป
เตะเลย
ย่อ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 สวิงมา
เอา
ซ้าย
ย่อไว้ก่อน
เรื่อย
ระวังระวัง มองไว้โอ้โห
เอาไม่โดนแบบกดแล้ว
เตะ
เราจะชกจะต่อได้เอาเลย ปัดนั่นนี้นะ
เตะ
ดีมาก
เตะ
เล่นกันแหลกเล่นกันค่อยไม่ชอบหรอก จะต้องไปปุ้งปังปุ้งปังแล้วทีนี้แต่หมุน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 เต้นหน่อยเต้นเข้าไปง่ายอย่าถอยอย่าถอยมากอย่าถอยมากอย่าถอยมากเข้าไปเลย
เอาไปที่แล้วเอาแล้วเอามาแล้ว
เลยเข้าไปเลย ชกแล้วเตะตาม ซ้ายขวาเตะตามเลย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เลยเข้าไปเลย ย่อไว้ย่อไว้ย่อไว้
เอาไปแล้ว
ย่อไว้ ไว้
พอแล้วนะ
เขาเตะมาเราดันสบายๆอยู่แล้วเนี่ย
สายก่อนนี้
ไปเลยเข้าไปเลย ยืนทำที่เขาทำ ไปถึงเขาเลย เข้าไปเลยชกไปเลยลูกไม่ต้องห่วง ซ้ายขวาด้วย ซ้ายขวา อ้าวแล้วทำไมขวาไม่ตามอ่ะ อยากจะไม่ตามขวาแล้ว ตามที่พุงซ้ายซ้ายตามขวา
เย็นนะ เอามึงซื้อเลยนะ
หมุนลงมาหมุนลงมาหมุนลงมา
มึงซื้อเลยเดี๋ยวเย็นไปเดี๋ยวผมไปซื้อที่ร้าน
หมุนลงมา
นี่ก่อนน้องอยู่
ขยับตัวขยับตัวซ้ายขวาซ้ายขวา อย่างนั้นปัดด้วยปัดแล้วตอบโต้ เต้นมาเต้นมาเต้นมาไม่ตื่นเต้น
ตัดไปแล้วยิงเลย ยิง
อย่าง
ดี
นี้แหละอย่างนี้แหละเข้าไปเลยเข้าเลยเข้า ไม่ยืนนิ่งไม่ได้เดินที่ถูกตัดแต้มนะ เร็ว
ลงเร็ว
เร็ว เข้าเลยสิปัดแล้วตอบโต้ตอบโต้
ยิง ยิง
ตอบโต้ไปเลย
หมดยัง
ตอบโต้ไป
ยังไม่หมดเลย
อย่าไป
ไปดูเวลา
2 นาที
เป้า
ครับไปดูเวลาครับ
5 6 5 7แล้วเนี่ย โอ้โห
อีก4 นาทีเร็ว4 นาที
เอาไปเอา สามแล้วเครือทีเลย ผมลาหน่อยพี่น้อง
บุกเข้ามาเลยบุกเลยเอาบุกเลย
ไป ใส่กันเลยแล้วดูแล้วมึงก็
เลย บุก
นี่แหละเตะแล้วไปทับขาครับ
พอ